สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีเจซังค่ะ
มินี่ลาเซดาค่ะ
วันนี้เป็นโอกาสพิเศษเนาะเพราะว่ามินนี่เองมาเป็น guest ดี เจ ที่ Mellow Pop ของเราในช่วง Try K-pop ประกอบกับที่ BLACKPINK comeback ด้วย เขาก็ comeback กับ pre-release single นะคะ ชื่อว่า Pink Venom แล้ววันนี้เราก็จะมา react แพ็คคู่กันเลย พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เย้
ตื่นเต้นนะ เฮ้ย เก๋ตรงที่เอาดนตรีแบบเครื่องดนตรีเกาหลีมาเปิดเลย
เออแบบว่า จีซูหรือเปล่า
จีซูแหละ
ไล
อารมณ์แบบมีสาวกอยู่รอบๆ
โอ้
เพลงนี้เจนนี่เป็นคนเริ่มร้องคนแรกเหมือนเดิม
เท่อะอุ้ย
ชุดแซบเนาะแซบเนาะสีแดงมาแดงเพลิงเลย
ใช่
มีความเป็นคลีโอพัตราหน่อยๆ
อุ้ย
นี่นี่
เฮ้ยลิซ่ามีหน้ามารอบนี้
จ้า ไม่เปิดตลอดจ้ะ
อ่าเปิดค่าถ้าจ่ายเงินเยอะ
ใช่ลิซ่ามากับกระโปรงสีดำ โอ้ร้องคนที่สามเลยคือเป็นโรเซ่นะคะ
ๆโรเซ่
ต้องบอกว่าโรเซ่นี้
คืออะไรอะสีดำอะไรหัวใจเหรอ
เออมันคล้ายๆเออเหมือนควักหัวใจมาอยู่ในน้ำดำๆนะแหมจีซูสวยมาก
เอออุ๊ยสวยมาก
ดูดิดูผมเนาะเขายังมีคงความเป็นเกาหลีเปียเปอร์อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
เห็นไหมพี่บอกละจังหวะมันจะมีความเป็นแบบ
เฮ้ยมันตัดแบบตัดดีมากเลยอะแบบว่า
อินเตอร์อะ
เอ้ย
ต้องบอกว่าจังหวะที่มีความอินเตอร์พร้อมจังหวะโยกที่ไม่ไม่ต้องแบบแรงมากมันจะเริ่มมีตะวันตกกลิ่นอายแบบไปทางอเมริกาเยอะเห็นไหมเนี่ย
ใช่
อ่า
เฮ้ย
ดีเนาะดีเนาะนะ
มันเป็นท่อนที่แบบจดจำเลยท่าเต้นง่าย
เปลี่ยนมาเป็น ตอนตกทันที
ใช่
จากเกาหลีนะ
อุ้ยสีตาเท่มากค่ะ อุ้ยคู่นี้คือได้ตลอดเวลาเจนลิสคือได้
เนาะเจนใช่ เวลาเขาแรปด้วยกันนี่คือทีดีมาก
เขามีแบบ swag กันแบบอยู่ด้วยกันเออ
ถูก swag มาก
อันนี้ก็สวย
จีซูนี่ก็จะมาคอนเซ็ปต์สวยนี่มากับพระจันทร์ มี มันมีความเป็นเวนอมแต่เปิดเลยเนาะเหมือนว่า
ใช่ค่ะ
จริงๆแบบเวนอมไม่จำเป็นต้องดูเป็นปีศาจร้ายหรืออะไรตลอดนะมันคือมาในลุคผู้หญิงที่แบบว่ามีความเดือดจาก inner
ใช่ ถ้าเปรียบ ถ้าเปรียบจีซูจีซูเหมือนแบบนางฟ้าแล้วโรเซ่เหมือนนางฟ้าที่ตกจากสวรรค์แล้ว
อืม
แบบ เท่อะ
<laughs> ท่าเต้นไม่ยากเท่าไหร่คราวนี้นะค่อนข้างจะแบบว่า ใช้การ move แบบเบาๆแล้วก็แบบ
ชอบท่านี้มากเลย
แล้วมาเออง่ายง่ายง่าย
ท่าไง โอ
รู้สึกถึง production ไหมว่ามันสมกับที่เขาบอกจริงๆว่านี่คือการลงทุนครั้งประวัติศาสตร์ของ
้
วาย จี เลยนะคะ
อืม
อืม มันมีความอวกาศหน่อยเนาะ
ใช่อุ้ยเขาเซ็ตว่าเซ็ตจริงแน่เลยขนาดนี้แล้วอ่ะ
อวกาศมาก เสร็จจริง
โอ้
ทำพรมไฟนี่คือยิงอย่างนี้เลย อ่านี่ไงมาอย่างแบบ
อุ้ยโซล่ามาแล้ว
เอา space มาเรียบร้อยเนี่ยนะคะ อีกนิดนึงจะหลุดไปอยู่ใน Star Wars แล้ว
ก็มีท่อนแบบว่าท่อนแบบ วาย จี ต้องมีท่อนที่แบบว่าเป็นคล้ายๆแบบ
ถูก
ใช่เต้นใช่
จะโชว์ตอนด้านท้าย นี่นี่นี่เตะน้องเตะน้ำด้วยนี่คือเดือดมาก
ซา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 
เหมือนอยู่แบบนอกโลกเลย เอ้ยบอกเลยว่ามีครบทุกรสชาติจริงเริ่มตั้งแต่ความเป็นเกาหลี
อุ้ย ใช่
เราจะเห็นว่าฝั่งเกาหลีเนาะเขาคิดมาอย่างดีว่าเวลาจะอะไรจะออกไปสู่ชาร์ตสายตาชาวโลกเนี่ย
ใช่
ต้องมีเครื่องดนตรีเกาหลีออกมาให้ fierce แล้วก็ตัดเข้ามามีความเป็นแบบ
ใช่
international สุดๆ
ใช่มันขายความเป็นเกาหลีด้วยแต่ก็ยังตีตลาดนอกอยู่ใช่
ใช่ ที่สำคัญนะคะ เราได้เห็นแล้วว่าชุดที่มีแต่คนล่ำลือว่ามันจะดูอวกาศสุดๆ ที่ชื่อว่าเดโมบาซาใช่ไหม ออกมาในฉากสุดท้ายที่มีความ
ใช่
Star Wars หน่อยๆ อยู่แบบเหมือนนอกโลกนิดนึง แล้วอยู่กับน้ำ
แต่ว่าตอนแรกเนี่ยในช่วงแรกๆนะคะก็คือมันค่อนข้างขายความเป็นตัวตนของแต่ละคนเลยก็คือแบบว่าเป็นโซโล่เดี่ยวแล้วก็คือมารวมกันตอนเป็นแบบว่าท่อนฮุก
อ่ะถูก ใช่ค่ะ
ก็ เหมาะกับ BLACKPINK ดีเพราะ BLACKPINK ก็มีงานโซโล่มีความเป็น character ของแต่ละคนด้วยใช่
ใช่แล้วถือว่าไม่ผิดหวังนะกับ PinkVenom นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าการยกระดับของเขาอะในการทำ เอ็ม วี อะมันดูใกล้เคียงกับภาพยนตร์ฮอลลีวูดเข้าไปทุกทีทุกทีเราจะเห็นเลยนะ
ใช่
ฉากมันมีการตั้งแต่เหมือนที่มินนี่บอกเลย ว่าขายเดี่ยวก่อนเนาะแล้วก็มีความเป็นเหมือนมีสาวงสาวกอยู่รอบๆ
ใช่แล้วก็แบบปุ๊บเข้ามารวมกัน
แล้วก็ปุ๊บเข้ามาเป็นสไตล์ของพวกเขากันเองที่แบบมันคือมัน turn ไปเป็นแบบสไตล์ฮอลลีวูดไปแล้วอ่ะก็เลยจะมีแบบเขาเรียกนะเหมือนสาวอเมริกันนะ
ใช่มีความแบบสาวอเมริกัน
ได้ look เนาะ
swag swag แบบ chic chic cool cool เข้ามาอีก แล้วท่าเต้นนี่คือชิคและ
เออ
cool มาก คือนึกว่านึกว่ามันจะออกมาแบบบูมตอนท่าเต้นใช่ไหมคะ
เออเออ
แล้วก็คือแบบอ้าวมันกลายเป็นว่ามัน drop ลงมาเป็น anti drop เนาะก็แบบ
ใช่
เฮ้ยดีมาก
อืม พี่ว่าเขาอะพยายามจะให้คนอะเต้นตามได้เยอะๆแล้วแบบหลายๆท่ามันน่าจะไปอยู่ใน TikTok ได้ด้วยอ่าดังนั้นเนี่ยใครชอบนะคะโดยเฉพาะ
ใช่ เนาะ
Blink ทั่วโลก ไปดูกันแล้วก็เทรนด์กันให้ดีนะ เราก็จะเอามาเปิดในคลื่น Mellow Pop ของเราอยู่บ่อยๆ ขอเข้ามาได้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามว่า Guest ดี เจ คนถัดไปที่จะมารวมถึงจะมาดูแบบ React อย่างนี้ให้กับ่เราด้วยจะเป็นใครนะ
ใช
วันนี้ขอบคุณค่ะมินี่ แล้วก็เดี๋ยวลาไปด้วยกันเลยเนาะขอให้มีความสุขค่ะ
ค่ะ บ๊ายบา ย